อ่าคุณคอยบอกว่าคาดว่าจะจบเทอมนี้ประมาณเดือนสิงหาวางแผนไปต่อยังไงดีครับทนายเนรบกวนด้วยครับก็คือต้องดู ปลายทางอ่ะ คือเรียนจบปริญญาศาสตร์ปุ๊บรู้ปลายทางก็ยังว่าปลายทางอยากเป็นอะไร ถ้ารู้เนี่ยมันจะสโคปได้ง่ายแต่ถ้าไม่รู้เนี่ยมันก็ต้อง ทำหลายอย่างคือถ้าไม่รู้เนี่ยมันกลายเป็นต้องลองหลายอย่างไงนะอย่างน้อยเรานะฮะก็จะต้องรู้นะว่าเราจะไปทางสายราชการหรือไปทางสายเอกชน ถ้ามีโอกาสไปต่างประเทศไปเลย นะไปเอาโทสองใบนะครับไปจนจบเอกนะถ้าโดยส่วนตัวผมเนในประเทศไทยไม่ต้องห่วงหรอกถ้าคุณมีความสามารถไประดับนั้นแล้วอะนะเดี๋ยวคุณกลับมาค่อยมาเรียนก็ได้มันสบายๆนะครับไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะแต่ว่าการไปต่างประเทศเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะมันต้องมีความพร้อมทางด้านการเงินแล้วก็เวลานะบางทีเรามัวแต่อิดออดไม่ได้ไปนะทำงงทำงานมีฟงมีแฟนซะก่อนนะ ถัดมาก็คือถ้าอยากเป็นงานที่มันเฉพาะด้านเนี่ยเราก็จะเลือกสนามสอบได้นะครับเช่นถ้าอยากเป็นอาจารย์ อันนี้เราก็ต้องมุ่งในปริญญาโท แบบทำวินิพนธ์เพื่อจะได้ต่อเอกแต่ถ้าอยากเป็นทนายว่าความอันนี้ชัดเจนว่าคุณต้องสอบทนาย แล้วก็สอบเนควบคู่ไปได้นะคือการเป็นทนายในประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องจบเนแต่ไอเนื้อหาที่เราเรียนเนเนี่ย มันเป็นเนื้อหาที่ต้องใช้ในการทำงานทนายฉะนั้นก็ให้สอบทนายกับเนคู่กันนะฮะ คุณคอยบอกว่าคิดว่าอยากได้ตั๋วกับเนด้วยครับส่วนเรื่องผู้ช่วย นะรอดูตอนสอบเนก่อนว่าไปไหวไหมอ่ะนะก็ถ้าจิตใจมาทางนี้นะครับ อ่าก็ถูกละก็สอบทนายนะระหว่างนั้นก็อ่านสอบเนไปเทอมละขา นะถ้าที่บ้านไหวนะครับลองพิจารณาเรื่องเรียนโทควบคู่ไปเลย แรกๆมันก็จะหนักหน่อยนะคือ คือถ้าเรา เรากดดันตัวเองไว้เราว่าต้องจบเนหนึ่งปีซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะ <laughs> มันก็ไม่ได้มีอะไรนึกออกไหมอ่ะถ้าเกิดคุณคิดว่าเฮ้ยหลังจากจบปริญญาตรีเนี่ยนะสามปีเนี่ยเราจะทุ่มเทนะกับการเรียนแบบที่บ้านพร้อมส่งอ่ะ นะสามปีนี้คุณก็แพลนไปเลยนะครับเรียนทนายเรียนสอบทนายสอบเน นะเรียนปอโทสุดท้ายมันก็ได้ไปพร้อมๆกันหลังจากนั้นก็ นะมาตะลุยเก็บประสบการณ์ทำงานอ่านหนังสือสอบไปนะครับแต่ถ้าที่ผมพูดไปไม่ไหวอย่างน้อยผมคิดว่าสอบทนายคู่กันเนได้